เวทีเสวนาวิชาการข้อเสนอทางเลือกในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองตามวิถีทางประชาธิปไตย นักวิชาการมีความเห็นตรงกันว่าต้องยึดระบบเลือกตั้งเป็นทางออกค่ะ เวทีเสวนาทางวิชาการในหัวข้อข้อเสนอทางเลือกในการแก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองตามวิถีทางประชาธิปไตยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีนักวิชาการจากหลากหลายสาขาร่วมเสนอความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง นายวิโรจน์ ณ ระนองผู้อำนวยการ วิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ กล่าวว่าวิกฤตในปัจจุบันมีลักษณะที่คู่ความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายต่างมีความคับข้องใจที่แตกต่างกันไปต่อโครงสร้างการเมืองในปัจจุบัน ที่สำคัญนายวิโรจน์เห็นว่าสิ่งที่เรียกว่ามวลมหาประชาชนไม่ได้มีอยู่แต่ในฝ่ายเดียวเท่านั้น หากแต่มีจำนวนมหาศาลพอกันในทั้งสองฝ่าย ซึ่งการพยายามเอาชนะทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในระยะเฉพาะหน้านี้ไม่สามารถทำให้ปัญหาจบลงได้ในทันทีอย่างแน่นอนค่ะ
เผยแพร่ประชาธิปไตย นะไม่ใช่เป็นความพยายามที่แบบเอ่อเอาชนะทางเทคนิคนะฮะอย่างเช่นว่าเอ่อ ยุบสภาเสร็จแล้วให้ลาออกหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งมันทำได้แต่ว่าแต่ว่าในสุดแล้วเนี่ยมันก็กลับมาอีหลอบเดิมนะว่ามันไม่ว่าจะเป็น มาตรการแบบนั้นหรือแม้กระทั่งรัฐประหารเนี่ยมันไม่จบ นะฮะ ผมคิดว่าปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในในในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มันคือความรู้สึกถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนแล้วอนาคตที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะ แล้วที่น่าสนใจคือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย สองฝ่ายหลักๆนะมีความรู้สึกที่คล้ายกันด้วย ยกตัวอย่างเช่นว่าเวลาศาลรัฐธรรมนูญหรือจะตัดสินอะไรบางอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะกลัวแล้วก็จะระแวงว่าเอาคำนี้จะออกมาแย่สำหรับ ออกมาแบบที่ตัวเองไม่ต้องการที่น่าสนใจคือมันทั้งสองฝ่ายเนี่ย รู้สึกแบบนั้นนะ
ดังนั้นนายวิโรจน์จึงเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้โครงสร้างอำนาจต่างๆสอดรับกับความต้องการระหว่างทั้งสองฝ่ายจะเป็นเงื่อนไขสำคัญในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ
โอเคโอเคนะไม่ไม่ใช่เป็นข้อเสนออะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเอ่อมาตั้งแต่เดิม นะ
โดยทุกฝ่ายควรจะต้องมีสัตยาบันร่วมกันยึดมั่นให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงเป็นเครื่องมือเบื้องต้นที่ทุกพรรคจะนำเสนอทิศทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญของตัวเอง
วิเตพยายามสำคัญที่จะแก้ปัญหา นะ เอ่อไม่ไม่อาจจะไม่เหมือนแถวแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็กลายเป็นว่า คือก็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 บอกว่า
แล้วจึงทำการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญร่วมกัน
เอ่อ วันที่คุณเอ่อวันวันที่
ขณะที่นายเกษมเพ็ญพินันท์อาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่าปัญหาสำคัญส่วนหนึ่งของสังคมไทยคือการอ้างสิ่งที่
เอ่อยี่สิบสามซึ่งซึ่งสติ๊กเกอร์
สิ่งเหล่านี้เป็นคำถามนะครับไม่ใช่คอมเมนต์ของผม
เรียกว่าคุณธรรมและความดี อย่างไม่สอดคล้องกับระบบการเมืองประชาธิปไตย
นะครับเป็นคำถามทางวิชาการ
สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของคุณธรรมก็คือการสร้างระบบตรวจสอบทางการเมืองที่เหมาะสมมากกว่า
คนเดินออกมาบนท้องถนนไม่ว่าจะมาต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่างเนี่ย
นอกจากนี้คุณธรรมที่แท้จริงในระบบการเมืองคือการเปิดพื้นที่ให้ทุกความคิดได้แสดงออกและแข่งขันกันอย่างมีเสรีภาพในระบบการเลือกตั้งและการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
มันมี เอ่อ มันมีเป้าหมายทางศีลธรรม คุณธรรมอยู่ในนั้นด้วย นะแล้วก็เสนอที่ผม
ระหว่างบุคคลมากกว่าการอ้างแบบหลักลอยอย่างที่กำลังทำกันอยู่ในขณะนี้
ส่งเข้ามาทางตาชัด สร้างความเสวย นะ อาการ นะมากกว่าเป็นตัวโรค
การเลือกตั้งมันสำคัญไม่ใช่เพียงแค่ว่าแต่ละคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง ซึ่งพยายามจะยืนยันในพื้นฐานในแง่ทุกคนเท่ากัน แต่การยื่นตั้งยังเปิดโอกาสให้แต่ละคนเห็นว่าตนเองมีสิทธิเสรีภาพและเสมอภาคต่อกันด้วย อันนี้คือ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 หลักการพื้นฐาน และประกอบประกอบกับการเลือกตั้งอีกด้านหนึ่งของมันคืออีกด้านหนึ่งคือเกิดการเกิดที่มีเรื่องของ choice เรื่องของมีทางเลือกมีของข้อเสนอต่างๆ ที่แต่ละข้อเสนอต่างๆนั้นสามารถวิวาทะหรือสามารถที่จะโน้มน้าวให้แต่ละฝ่ายสนับสนุน ผมคิดว่าตรงนี้มันคือ choice นี่ตรงนี้แหละคือที่แต่ละคนสามารถ exercise ชุดของคุณธรรมตรงส่วนนี้ คุณธรรมตรงส่วนนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่เรามีมาตรฐานทางศีลธรรมที่สูงกว่า แต่คุณธรรมตรงส่วนนี้คือเราเรารู้ว่าปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของสังคมอย่างไรบนพื้นฐานของการเคารพสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคกัน ภายใต้กติกาที่เรามีร่วมกันที่ข้อตกลงไม่ว่าเราจะพูดในนามของสัญญาประชาคมในเรื่องของฉันทามติหรือกฎหมายอะไรก็ตามผมว่าอันนี้คือเรื่องใหญ่
ด้านนายอนุสรณ์ธรรมใจอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่าการแก้ปัญหาในอนาคตจะต้องมีการเปิดพื้นที่เสรีภาพให้เกิดกลไกที่อนุญาตให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถแสดงออกได้อย่างมีเสรีภาพเต็มที่
ความรุนแรงขึ้นแล้วมันจะ
จะต้องยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยการเลือกตั้งและหลักการเสียงข้างมากโดยอาศัยกลไกการทำประชามติเป็นสิ่งชี้ขาดในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆให้มากขึ้น
คนก็มากัน มาตรฐานบ้างหลายมาตรฐานบ้าง หรือแบบไม่มีมาตรฐานบ้างนะ คนเดินออกมาบนท้องถนนแล้วก็จะมาต่อสู้